ลันลันกลับบ้านจากดินแดนยักษ์เขียวได้สำเร็จ วันหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงเรียกจากป่าอีกครั้ง ลันลันตัดสินใจเดินเข้าไปในป่า และพบว่ามีเงาดำกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เงาดำปรากฏตัวเป็นสัตว์ประหลาดที่ออกมาจากคำสาปเก่าแก่ ลันลันพยายามหนีและค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับคำสาปเพื่อช่วยเพื่อนใหม่ที่ติดอยู่ ลันลันพบคัมภีร์เวทมนต์ที่ต้องใช้พลังใจในการอ่านเพื่อทำลายคำสาป เขาต้องผ่านป่าหนามแหลมที่ดูน่ากลัวเพื่อไปยังวิหารลับ จู่ๆเงาดำเข้าจู่โจม ลันลันต้องสู้และหนีไปในเวลาเดียวกัน ลันลันพบเพื่อนเก่าจากดินแดนยักษ์เขียวที่มาช่วย ทั้งสองบินไปถึงวิหารลับที่ถูกปกคลุมด้วยพลังเวทมืด ข้างในวิหารมีเงาดำรออยู่ และมีเพื่อนใหม่ที่ถูกจับขัง ลันลันตัดสินใจสู้กับเงาดำโดยใช้พลังจากคัมภีร์เวทมนต์ การต่อสู้ดุเดือดและลันลันได้รับบาดเจ็บ แต่เขาไม่ยอมแพ้ พลังใจของลันลันทำให้คัมภีร์ปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์ทำลายเงาดำ ลันลันช่วยเพื่อนใหม่ออกมาและเงาดำทั้งหมดสลายไป เพื่อนใหม่ขอบคุณลันลันที่ไม่ทิ้งกันในยามลำบาก ลันลันและเพื่อนใหม่เดินออกจากวิหารพร้อมกันอย่างปลอดภัย ทั้งสองได้พบกับนกยักษ์อีกครั้ง และบินกลับบ้านด้วยกัน ที่บ้านเพื่อนๆต่างดีใจที่ลันลันกลับมาอย่างปลอดภัยอีกครั้ง ลันลันเล่าเรื่องราวการผจญภัยครั้งใหม่ให้ทุกคนฟังด้วยรอยยิ้ม ลันลันรู้ว่า ความกล้าและมิตรภาพจะทำให้เขาเอาชนะทุกเงามืดได้